เว้ยเหี้ยบอกโตอยู่ปัตตานีเหี้ยเดินกวาดถนนต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไอ้เหี้ย
เฮ้ยขวาบนตตีขวาบนมือไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุก
หน้าวามหน้าวาม
ไอเอสไอเอสขวาบนขวาบน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหน้า
ขวากลางขวากลางขวากลาง
มาสายล่างมาสายล่างมาสายล่าง
ขวากลางขวาละขวากลางยังอยู่ยังอยู่
มาสายล่างมาสายล่างมาสายล่าง
สาม
มาสายล่างฟังครับ
สามสายกลาง
เงาแสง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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเงาแสงเลยขึ้นขึ้นเลย
แคบแคบสติก้มสามแถว
มามากลมสามลงมาลงสามมา ตัดตัดแทง ตัดตัดตัดแทง ตัดตัด
ปิดปิดเสียง
ตัดตัดปิดเสียงปิดเสียงนี่เลยแทง
ปิด เสียงไปเลย
มาขวากลางขึ้นมาแทง ขวากลางดิขึ้นมาขึ้นมา อยู่ไหนมีดต่อมีดต่อ
แตกหมดแล้วมั้งเลเซอร์เลเซอร์
มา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  มากลมสาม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 
เลเซอร์เลเซอร์กลมสามอยู่กลมสาม
ตัดแทง ตัด ตัดตัด
ระวังนะมาซ้อน
มาสายกลางมาสายกลางมาสายกลาง
ไม่มีตัวซ้อนไม่มี
มาสายกลางมาสายกลางไหลขึ้นสายบนมา มาสายบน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 สายบนเนี่ยตัดดิเนี่ยชุดเนี้ยตัดอยู่หมดตัดในกลางเนี่ยแทง
หน้าวาร์ปหน้าวาร์ป
ตัดตัดตัดทางในกลางเนี่ย
หน้าวาร์ปหน้าวาร์ป
ตัด
สองพัน
ตัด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 ไม่ตายมาสายบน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 ไม่ตายหลุดมาสายบน เออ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 กูบวกอยู่ไอ้เหี้ยมาสายกลางกลับมาสายกลางกลับมาสายกลาง
นี่ถ้าจังหวะบวกไม่ต้องพูดสัตว์
มาสายกลางตัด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 มาแทง เออช่างแม่งตัดกูเอาสายกลางก่อนตัด
สายกลางนัวมากอีนี่
ตัดตัดแทง
สามเจ็ดเข้าหลัง
ตัดตัดดิ้งส้ม สวยสวย ยื้อได้ขนาดนี้สวยละ
เออตอนนี้เขาสั่งมันจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยกูมีอะไรจะบอกว่ะ
ว่าไงคะ
น้องมาอย่าพูดนะน้องมาอย่านะอยู่ยืนอยู่เฉยๆลูกอย่านะ
วางวาร์ปเหรอ
นั่นไอ้เหี้ยมึงพูดทำไมเนี่ยแต่ยืนไปนะ
วาวิ่งกลาง
นาวาบนาวาบนาวาบมันอยู่ไหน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 
หน้าวาร์ปหน้าวาร์ปกลมหนึ่งหน้าวาร์ปกลมหนึ่งงมากมาก
มาสายล่าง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 
โอ้พระเจ้า
มาสายล่างมาสายล่าง
ผมแย่
มาสายกลางเลยขึ้นสายกลางขึ้นสายกลาง ขึ้นสายกลางมาขึ้นสายกลางมา
หลุดเลย
สายกลางบวกตัดตัดตัดไอ้นี่มันสองไม่ขาดเลยตัด
ระวังหลังหลังมานะระวังหลังมานะ
ตัด ไอ้นี่มันสองไม่ไม่ขาดเลย
มึงสายล่างมานะ
แทง ตัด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 แทง ตัดตัดตัดเลยอยู่ในกรงสายกลางไว้อยู่ในกรงสายกลางไว้แทง ตัด
มึงเตรียมตัวรับอีกชุดระวัง
แทง มาสายบนมาสายบนมาสายบนทางเอ้ยทางในกลางเนี่ยตัดตัด
เจอเจอเขาเจอเขาบวกอยู่
ตัดเลยตัดเลยยืนตัดเลย ตัด
ไป
มึงยับแม่งติดกล่องกู
ตัดสายกลางไว้เอาแค่สายกลางไว้ตัด
ไปก่อนไปก่อน
ตัด ตัด
ดำได้แล้วดำได้ที่หนึ่งดำได้ที่หนึ่งแล้วดำได้ที่หนึ่งดำใหญ่แล้ว
ตัดมาอยู่ในในสายกลางไว้ตัด
หมัดมันดำโง่หมัดมันดำโง่
ตีบวกไปเลยไม่มี
ตัดแทง
ได้นะกูดำฟรีแล้ว
ตัดดู ตัด
แล้วไม้สวยลูกไม้สวยลูกฉันเห็นดำไปละไม้อุ้ยสวย
แตก
ตัด
ตี
ตัดไม่ตายลงกลมสามมาไม่ตายโยกลงกลมสามมาเร็วเร็วเร็วไม่ตายโยกลงกลมสามมาสามสองกลับขึ้นมากลับขึ้นมาสายกลางกลับขึ้นมากลับขึ้นมา ขึ้นมาตัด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 แทง
สวยมากฉันหิว
ตัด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 ขึ้นมาแทง
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ตัดตัด
มันไม่ตายแล้วทีไอ้เหี้ย
ตัด แทง
จริงอีดอก
ตัด มามารวมสายกลางไว้รวมสายกลางไว้
สายกลางสายกลาง
ตี ขวาล่าง
ทางซ้ายล่างตัดทางซ้ายล่างตัดลงซ้ายล่างมาลงซ้ายล่างมาลงซ้ายล่างมา
ขวาล่างขวาล่าง
แดงเออเออเออลงซ้ายล่างมาลงซ้ายล่างมาลงซ้ายล่างมาแทงฟังฟัง
มีกลมหนึ่งกลมหนึ่งกลมหนึ่ง
ฟังเอาแสงเอาแสงรอรับเอาแสงรอรับมันจะขึ้น
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัว
สามสองลงมาหาแม่งเลย
เอาวับ
มากลมหนึ่ง
เอาวับ
แดงแล้วแดงแล้ว
ตัดตัดกลมหนึ่งไว้
วิ่งด่วนกันสนุก
แทง
ตบตบกูใจเย็น
ตัดตัดมาขวาล่างโยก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 มาขวาล่าง
นอนอยู่เลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
โยกมาขวาล่างสามสองกับกลมหนึ่งมาอีกรอบ
เอาวับหนึ่งเยอะวับลงหน้าวับลงหน้าวับลง
มาลงมาตัดตัดโอ้โห
แต่เนี่ย
ตัดตัดตัดอยู่แล้วแทง
เยอะว่ะ
ตัด
แช่ได้แช่ได้แช่ได้
ตัด ตัด
นัวสอง
ตัด
คิวสองคิวนัว
ตัด
ซ้อน
ตัดตัดไม่ตายขึ้นนาวาดิไม่ตายดันขึ้นนาวามาไม่ตายขึ้นดันขึ้นนาวามาดันขึ้นนาวามา
กลาง
ดันขึ้นนาวามาตายเกิดตายเกิดตายเกิดรอ
เออบ้านเด้งพอดี
หวยได้เล่นนะเนี่ย
ขอบคุณที่บ้านเด้งอีดอก
ใช่ก็คือแบบ
แบบย่ำตกมาหมดแล้วเนี่ย
ใครแตกมาหรือเรา
ตีมันกลับบ้านแล้วนะ
เออบอกมันโชคดีที่จะเดินทางปลอดภัย
ก็คือบวกกันจนไม่ได้แดง
เออไปบีมีเซตเกิดมา
แดง แดงหมดอ่ะวิ่งกัน
ไปบีเซตเกิดรับ
จริง
เดี๋ยวไม่มีใคร
สายล่างมาสายล่างมาสายล่างมาสายล่าง
ตัวเสียบเล่นอยู่นะ
อย่าลืมบัฟกันธาตุสอง
มึงมึงดูหน้าวับมึงดูหน้าวับเลย
การธาตุเหลือเยอะๆเลย
ตีซ้ายซ้ายกลางซ้ายกลางสามเจ็ดมันลงซ้ายล่าง
มึงมึงซ้ายกลางบวกนะ
รอตัดตั้งตรงตัดตั้งตรงตัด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 ทำมุมตัดเลยตัด
มีลงอีกเซตหนึ่งนะระวังมีลงอีกเซตหนึ่ง
ตัดตัด
โอ้มึงเยอะว่ะ
ตัดตัด
เฮ้ย
ตัดตัด
เข้า ตีหน้าวับเข้า
ตัด ตัดตัดตัดเด้งส้มเด้งส้ม
กูดำอยู่แบบนึง
มันมาตอนหลัง
เออไม่ไม่ทันละต้องเด้ง
ขวา
เด้งส้มไอ้
หนึ่งนัว
ไอ้เหี้ยมีดมึงพากูลวนเลยมีดไอ้สัส